เอ ที ON-SITE REVIEW โฟมคอนกรีตปรับพื้นหน่วยงานเทคนิคกรุงเทพ โฟมคอนกรีต หรือ lightweight concrete มีหลายประโยชน์ในงานก่อสร้าง หนึ่ง น้ำหนักเบา โฟมคอนกรีตมีน้ำหนักเบากว่าคอนกรีตแบบดั้งเดิมเนื่องจากมีโฟมอากาศปะปนอยู่ทำให้ลดภาระน้ำหนักบนโครงสร้างและเหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนัก สอง ฉนวนกันความร้อนและกันเสียง โครงสร้างของโฟมคอนกรีตทำให้มันเป็นฉนวนกันความร้อนและกันเสียงที่ดีช่วยให้บ้านหรืออาคารมีประสิทธิภาพด้านพลังงานสูงขึ้น สาม ง่ายต่อการติดตั้งและรูปแบบ โฟมคอนกรีตสามารถหล่อเป็นรูปทรงต่างๆได้ง่ายและสามารถใช้ในการปรับระดับพื้นที่ไม่เรียบหรือมีความแตกต่างของระดับ สี่ ทนไฟและความชื้น ส่วนผสมของโฟมคอนกรีตมีคุณสมบัติทนไฟและความชื้นได้ดีทำให้เหมาะสำหรับใช้ในโครงสร้างที่ต้องการความทนทานต่อสภาพอากาศและความชื้น ห้า รักษาสิ่งแวดล้อม โฟมคอนกรีตมีการใช้วัสดุที่น้อยลงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าคอนกรีตแบบดั้งเดิม ดังนั้นโฟมคอนกรีตจึงเป็นวัสดุที่มีประโยชน์มากสำหรับงานก่อสร้างที่ต้องการลดน้ำหนักโครงสร้าง ต้องการฉนวนหรือมีความต้องการในด้านความยืดหยุ่นของการใช้งาน โฟมคอนกรีตขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อถุง สนใจสั่งซื้อสินค้าของ เอ ที โฟม โทร ศูนย์ หก สอง ห้า แปด ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า